สวัสดีครับอยู่กับผมเจมส์ Channel นะครับผม ในวันนี้วันเดียวกัน เราจะมาเล่น Toca Chicken ภาคสองก่อนนะครับ ภาคหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวค่อยเล่น อี พี หน้าแล้วกัน Toca Chicken นะครับ ซึ่งค่ายนี้สร้างมาจากค่ายเกมโทค่านะครับ
Toca Boca.
เป็นเกมเด็กนะครับ คือก็ไม่เคยเล่นแหละ ก็ลองมาเล่นดูนะครับ เหมือนเป็นเกมเสริมอาหารให้ ให้คุณหนูเจมส์ใช่ไหม เอาว่ะเว้ย โอเคครับ ต้องการอะไรครับ อืม คุณหนูเจมส์ต้องการ แครอทไหมชาติก่อนอาจเคยเกิดเป็นแครอท เอ้ย ชาติก่อนอาจเคยเกิดเป็นกระต่าย เอ้ย ชอบด้วย งั้น เอาแครอทไปนี้ก่อน รอแป๊บหนึ่งนะครับ คุณหนูเจมส์ เดี๋ยวคุณก็จะได้กินแครอทต้มอย่างสำเร็จรูปแล้ว มันอร่อยนะครับทุกคน แล้วก็มีประโยชน์ด้วย ใส่เกลือเพื่อความแซ่บ ใส่เลยครับ ซอสมะเขือเทศไหม มันเข้ากันไหมวะ กินเถอะครับคุณหนู กินกินกิน อร่อยไม่อร่อยผมไม่รู้ อร่อยไหมดูดิ โอ้ย ฉันไม่ชอบเลยเอ้ย เอ้ย ไม่ชอบ งั้น มึงเอาปลาไหม เอ้า มึงไม่กินปลา กูนึกว่าชาติก่อนมึงเกิดเป็นอะไรวะ ปริญญาปะ ไม่รู้เลย ตัด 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 ทำไมตา ปลามันยังลืมตาอยู่วะ เออ นี่หักครึ่งชิ้นครึ่งแบบนี้ เราไม่กินเหรอ ปลาทอดไหมครับ นี่ ปลาทอด ชิ้นเนื้ออีกชิ้นหนึ่ง อร่อยแน่นอนครับ ใส่เกลือลงไป งั้นใส่มายองเนสเลยแล้วกัน ไม่ใช่ใส่แต่ซอส นี่เลยแล้วกันซอสพริกนะ กูใส่แต่ซอสพริกมึงจะอร่อยไหม เอาไม่อร่อยเอาโหคุณหนู คุณหนูเจมส์ครับคุณไม่กินอะไรเลยเหรออ่าแตงโม แตงโมแตงโม นี่เดี๋ยวผมทำต้มแตงโมสามลูกให้ดูครับหนึ่งสองนี่ต้มแตงโมสามลูกเอ้ยต้มได้ด้วยวะ แต่ตอนแรกเราต้องเอาไปปอกเปลือก ก่อนนะครับผมนี่ กดจับแมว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  อร่อยแน่นอนครับคุณหนู รับประกันเลยนะครับคุณหนู นี่คุณหนูกินอย่าง อิ่มอร่อยเลยคุณหนูกินอย่างอิ่มอร่อยเลยคุณหนูเจมอร่อยปะ โอเค อย่างนี้ น้ำหัวหอมกับขนมปังตอนนี้มันดังปะ ไม่ดังหรอก อยากทำ ใส่มะนาวไปเพิ่มสี ตายแน่มึงมึงตายแน่สีมันไว้ใจได้มาก มาไปที่หมาของคุณชายข่อย หมาของคุณชายข่อยดูซิว่าเขาชอบกินอะไร อ่าคุณ หมาคุณชายข่อย ชอบกินกุ้งปะเอามึงเป็นสัตว์มึงก็หยิบได้ดิ น่องไก่ มึงทำอะไรของมึงทำร้านกูสกปรกไปหมด นี่ มันอร่อยแน่นอนเพื่อนรับประกันเถอะ อร่อยแน่นอนครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสามารถมาที่ร้านผมได้มีชื่อว่าร้านเจมส์ Channel นะคะผม อร่อยไหมครับคุณหมาเจมส์ ก็ น่าจะอร่อยมั้ง หัวปลาหมึกเลย เอากินสดแบบนี้เลยหรือ เอา ไม่ชอบ สำหรับเกม Toca Chicken เนี่ย ผมอาจจะเล่นไวไปหน่อยนะครับหรือว่าแบบอาจจะพูดไวไปหน่อยนิดอาจจะพูดไวไปหน่อยเนาะ อาจจะเลือกตัวละครเร็วด้วยเพราะผมเนี่ย ไม่เคยเคยเล่นเกมนี้แล้วแต่ เคยดูยูทูบเบอร์เล่นแล้วเอามึงไม่ชอบผักกาดเหรอ มึงไม่ชอบเหรอมึงมันมันอร่อยนะเว้ย ต้มไว้ต้มผักกาด ต้มได้ด้วย มันจะเรียงแบบตามกันมานะจะทำยังไง โอ้โหแม่งน้ำสีเขียวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงกินคำใหญ่ขนาดนั้นได้ไงวะ ถึงเวลาของ ทอดสตรอเบอรี่ ทอดสตรอเบอรี่เว้ยอร่อยนะ เป่าก่อนค่อยกินทอดสตรอเบอรี่ทุกคนครับผมทำตรงนี้ให้ด้วย นี่โคตรเท่ มา กิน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  อร่อยไหม โอ้อร่อยด้วยคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าอยากทำอะไร ก็ บาย บาย นะครับทุกคนใช่ไหมคุณผู้ชาย ใช่แล้วใช่บายบาย บายบาย บายบายนะทุกคน ที่จริงแล้วฉันคือผู้ชายหมวดแดง แล้วทุกคนบ๊ายบาย